ก่อนจะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Downhill Domination กันอีกแล้วนะครับ คราวก่อนนะครับเราเล่นอบังเอาไว้อยู่ที่ด่าน สิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรามาต่อกันเลยครับ ที่ด่าน สิบแปด นะครับ Continue Save Game เลยนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ด่านสั้นนะครับทุกคน ไปเปิด ขอสองสักสองสามหมัด อุ้ย อันนี้เปิดมาไม่ค่อยสวยแล้วครับ แต่ยังได้อยู่ อื้อหือ เร็วไปครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ แปลว่าไม่ได้นะ <laughs> ไปครับ วิ่งตามแนวธง โอ้ย ไม่ชอบด่านที่เป็นป่าอย่างนี้เลยครับทุกคน มันจะมีท่อนไม้อยู่ครับ บางทีเรา อื้อหือ กำลังจะพูดว่าเราไม่ทันระวังแล้วเราก็จะตายนะ เมื่อกี้ยังที่หนึ่งอยู่ดีๆ อื้อหือ ตายครับ ไม่ตาย อื้อหือ ตาย โอ้โห ที่สี่ อะไรครับเนี่ย อย่าควิด อย่าควิด อื้อหือ ไปไหน หืม หมี อื้อหือ เกือบ เอ้า โอ้โห คิดว่าลัดได้ นี่ไงทุกคนที่ผมบอกว่ามันจะมีท่อนไม้อย่างเงี้ย อื้อหือ พลาดทีเดียว อื้อหือ อุ้ย เกือบตาย ที่ห้า เราอยู่ที่ห้า แสดงว่า โอ้โห หมดด่านแล้วครับ โอ้ โอ้โห ที่สี่ครับ ฮ่า มีแววเหมือนเห็นภาพ อี พี ที่แล้วเด้งขึ้นมาเลยครับ ที่เราติดอยู่ด่านเดิมนานๆ โอ้โห จักรยานเขาเร็วมาก ลัดไปเลยครับ ลัดไปเลยครับ โอ้โห ออก โอ้โห ไม่ได้สีแดงด้วย อื้อหือ อะไรครับเนี่ย ผมเล่นอะไรครับเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ไปครับ ที่สี่ โอ้โห ไม่เห็นคนข้างหน้าเลยฮะ โอ้โห อุตส่าห์เห็นแล้วกะว่าจะปาสักหน่อย วัดกันตรงนี้แหละครับ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล โอ้โห เป็นไปได้ไงครับที่เราไม่ตาย เก็บสีแดง ไปครับ ที่สาม อุ้ย เขาเก็บ อื้อหือ อื้อหือ ปลาอะไรของผมครับเนี่ย นี่ ต้องปาระยะประชิดแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิด ใกล้ถึงจุดที่เป็น อุ้ย หืม ใกล้ถึงจุดที่เป็นท่อนไม้แล้วนะครับ เนี่ย เราจะไม่พลาดนะครับ เฮ้ย ข- ขนาด อื้อหือ เฮ้ย เราเห็นที่สอง ไกลๆ โอ้โห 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 อะไรกันครับเนี่ย หืม ไม่วนได้ไหม โอ้โห ที่ห้า ทุกคน เฮ้อ เมื่อกี้กำลังมาดีเลยครับ แม่ เอาใหม่ครับด่านนี้ อ่า สงสัยจะเล่นอยู่ด่านเดียวแล้วครับวันนี้ อื้อหือ โอ้ย สเตมิน่าหมด วิ่งเร็วๆหน่อย ฮ่า ฮ่าฮ่า ตายกลางอากาศไปดิ ที่สองครับ ที่สอง เมื่อกี้เราทำแถวนี้ได้ดีนะครับ อุ้ย เกือบโดนขวิด อุ้ย เห็นที่หนึ่งแล้ว อุ้ย ปากวางไป ที่หนึ่ง โอเค แค่เราไม่ตายครับ แค่เราไม่พลาดก็พอ โอเค โอ้โห อาบังยัง อู้หูยเลยนะครับ เมื่อกี้ อืม ปลาพลาด เหลือกระป๋องแค่สองลูกครับ โอ้ย เสียวโดนจริง โอ้โห ผมคิดว่าพ้นแล้ว โอ้โห หลบไปสิ คนกำลังรีบ คนกำลังรีบ รีบไปเอาที่หนึ่ง สวย อุ้ย อุ้ย ผมเกิดก่อน ผมเกิดก่อน ใครแซงมาดิ ผมปา เออ โอ้โห ทุลักทุเลมากครับ
On. Your rank is upgraded to Sponsored
<laughs> สมกับชื่อคลิปเลยครับ
You now earn three times the cash for race placement and checkpoint bonus.
ไปครับ ด่านต่อไปครับ ไปอยู่กับด่านนี้มานานมากพอแล้วครับ ด่านสิบเก้าครับ ขอสักหมัดสองหมัด อืม ไปครับ ไปครับ ไป อุ้ย ผมคิดว่ารอดได้ อืม หิน ไม่น่าใช่ผมคนเดียวแล้วครับ ที่จะตายแถวนี้
To ride?
ไปครับ ที่สี่ครับตอนนี้ ที่สอง ที่หนึ่ง โอ้โห ชอบตายในสิ่งที่ไม่น่าตายนะครับ อืม เร็วเกิน เร็วเกิน โอเค หวดไม่ยั้งจังหวะนี้ ซ้ายดีกว่าครับ
That's what I'm talking about. Da-da-dum, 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 da-da-dum.
ที่สามเหรอครับเนี่ย โอ้โห ที่สองเขาอยู่ไกลมากเลยนะครับ
I can see the world.
โอ้ย อย่าตาย ลงล่าง อื้อหือ หลบแบบดิจิตอล โอ้ว้า ขอโทษครับ ขอโทษ อื้อหือ กำลังจะเก็บ stamina เลย
Cowabunga!
ว้าย โอ้ย หลบหน่อยคุณวัว
I am one with the clouds.
ตอนนี้เราอยู่ที่สี่นะครับ
Io.
ยังพลิกได้อยู่ ที่สี่ยังพลิกได้อยู่ ที่หก เอ้า ที่หก
First up,
ปาหัว ปาหัว ตก โอ้โห ที่เก้าครับ จังหวะนี้ ปาหน่อย ขอปาหน่อย ขอปาหน่อย ที่สี่แล้วครับ รถไฟ รถไฟ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่ครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห อีกนิดเดียว ผิดทางครับ โอ้ยยังได้อยู่ หืม แต่ถ้าวิ่งทางตรงจะดีกว่านี้นะครับ สีแดง สีแดง อื้อหือ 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 โอ้โห เขาเก็บสีเหลืองไปอีกครับ แหม่ โอ้ย เขาแย่งไอเทมข้างหน้าเราหมดเลย อืม
So smooth.
โอ้โห เขาเก็บไอเทมไปหมดเลย ตอนนี้พวกที่หนึ่งเขาก็ยังนำเราไปไม่มากนะครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับ อื้อหือ ไม่น่าเลย อู้ ไม่เห็น เห็นที่สองแล้วครับ ที่สองแล้ว ผมเห็นที่สองแล้ว โอ้ย ที่สองอยู่ข้างหน้านี้เอง โอ้ย ดิจิตอล ดิจิตอล อุ้ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ใครแซง ใครแซงผมต่อย ที่สามครับ อื้อหือ หือ มา มาให้ต่อยหน่อย มาให้ต่อยหน่อย อื้อหือ <sighs> ด่านนี้ใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอ้โห หนักหน่วงครับ หนักหน่วง ตอนนี้ ทุลักทุเลสุดๆ เปิดสักหมัดสองหมัด อื้อหือ ไปครับ วิ่งทางตรงเลย โอ้โห จักรยานเขาเร็วมากเลยนะครับ เมื่อกี้เราพลาดตรงนี้ใช่ไหม อื้อหือ โอ้ ที่หนึ่งแล้วครับ อุ้ย ไปไหน ไปไหน ไปไหนกัน เอาหลีกก่อนดีกว่าครับ โอเค อุ๊ย ทำไมตานี้เงียบๆ เสียงเพลงไปไหนหมด ตึงนะครับ ตึงนะครับ โอ้ โอ้โห อันนี้เราอยู่ที่สองนะครับ ที่สามแล้วครับ โดนแซงไปแล้ว อื้อหือ ตาย อื้อหือ ตายไหมเนี่ย เอ้า ตายซะยังดีกว่า อะไรเนี่ย อื้อหือ เฮ้ย บั๊กเหรอ โอ้โห เมื่อกี้ จากที่สาม ที่สอง อยู่ดีๆ อยู่ที่เก้าครับ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เริ่มใหม่ดีกว่าครับทุกคน <laughs> เริ่มใหม่ดีกว่าครับ เปิดสักหมัดสองหมัด เปิดสักหมัดสองหมัด โอ้ย ก้อนหิน ก้อนหิน อยู่ที่หนึ่งครับตอนนี้ เฮ้ย ขัดจิตครับ <laughs> ขัดจิต อุ๊ย อะไรครับเนี่ย ใครแซงผมปา ปา อื้อหือ ใครแซงผมปา ปาให้หมด อื้อหือ เออ เหนื่อย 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 ที่สาม ที่สาม เอ้ย ที่สอง เห็นหลังเล็ก เห็นหลังไกลๆแล้ว ไปไหนแล้ว ลงข้างล่างดีกว่าครับ อุ้ย สวย วิ่งบนหลังคาแล้ว อันตรายครับ วัว โอ้โห ดีจริงๆ ที่หนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ เหลือแค่เราปาหัวเขาให้ได้ครับ จังหวะนี้ เอาเราขึ้นอันดับหนึ่งแล้วครับ อยู่ ตอนนี้เหลือแค่เขาอย่าปาหัวผมก็พอครับ โอเค โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ จังหวะนี้
That's what I'm talking about.
อุ้ย เกือบโดนรถไฟชน ไปครับ ไปครับ อย่าขวิด อย่าขวิด นำอยู่ครับ จังหวะนี้
Checkpoint bonus.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
So smooth.
เขาตามมาติดๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเขาเก็บของนะครับ นั่นไง ไม่ได้ติดๆแล้วเขาแซงแล้วครับ ใครให้แซง ใครให้แซง มือยักษ์ อืม เลย เลยมาครึ่งทางแล้วครับ หืม หลบแบบดิจิตอล หืม จังหวะนี้เอาแล้ว ตาเนี่ยต้องที่หนึ่งแล้ว หืม ตายครับ อุ้ย จะมาแพ้ก็ตรงนี้แหละ อืม ที่เดิมเลย โอ้ เรานำอยู่ครับ ในแมปเรานำอยู่ครับ นำเยอะอยู่ ตายได้ทีนึงอะ เฮ้ย ตึงนะครับ ตึงนะครับ ตึงเปรี้ย อืม เส้นชัยครับทุกคน ปล่อยจอย โอเค สี่นาทีกว่านะครับจากนี้ โอเค ไปด่านต่อไปครับ ด่านที่ยี่สิบนะครับ ด่านเร็วนะครับ ไม่น่าเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ อืม เราต้องเปิดนะครับ คอนเซปต์ครับ ให้ตรงคอนเซปต์บังหมัดหนักของเรา อุ้ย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  สวย ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ โอ้ย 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 อย่าเพิ่งแซงบัง อย่าเพิ่งแซงบังนี่ ไปครับ ไปครับ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ซัดไปยัง อุ้ย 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 เสียงแบบเมื่อกี้ มีคนโดนปาหัวครับทุกคน เราถอยก่อน ไม่ใช่ถอยดิ เราหนีก่อน โอเค ขอโชว์สักนิดนึง เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ โอ้โห สบาย ด่านเร็วไม่ใช่ปัญหาครับ อืม ไปครับ อีกสักด่านหนึ่งครับ และนี่น่าจะเป็นด่านนี้แล้วพอก่อนนะครับ อี พี นี้
There's electricity in the air.
โอ้
It's time.
ขอเปิดสักหมัดสองหมัด หืม ไปไหนกัน โอ้โห ติดต้นไม้ตายครับ โอ้ย โอ้ย บังโดนนำแล้ว โอ้โห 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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หืม กิ่งไม้ ไม่ใช่กิ่งไม้อะ ท่อนไม้ ท่อนไม้ อื้อหือ ท่อนไม้ อื้อหือ โอ้ เราไม่ตายได้ไงครับเนี่ย งง สเตมิน่าหมดครับ โอเค อื้อหือ ตกอีก ดิจิตอล ตาย อืม ไม่ตาย ตายแล้วยังจะดีกว่าอีกนะครับ อย่างนี้ อื้อหือ เฮ้ย โอ้ย ปาหัวอะไรกัน ปาหัวอะไรกัน อื้อหือ โอ้โห ไม่ทันแล้วครับ ในแมปนี้ อันดับหนึ่งเขาไปไกลมากครับ อื้อหือ ที่หก อื้อหือ ไปครับ ขออีกสักตาแล้วกันครับ ด่านนี้ ถ้าไม่ผ่านนี่ พอก่อนดีกว่าครับ
Two thousand years later.
เออ ที่ห้าครับ ที่ห้า อีกสักตาครับ โอ้ย อ้าว เออ ทุกคน รีครับ รี หัวร้อน หัวร้อน เด็กหัวร้อน จังหวะนี้ โอ้โห อืม ทุกคน <laughs> ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้ว หัวเดือดปุดๆ ดิจิตอลหน่อย ดิจิตอลหน่อย โอ้ย โอ้ย อืม หลบอันแรกได้ตายอันสอง โอเค ดีจริงๆ อืม อืม โอ้ย อยากได้ Attack ที่ดีกว่านี้ โอ้โห เออ อื้อหือ ไม่โดนด้วย อย่าเพิ่งมาติดตรงนี้ เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่อยู่ ที่หนึ่ง โอ้ ที่หนึ่งเอาเข้าแล้วครับ ที่สามก็ยังดี ตอนนี้ขอที่สามก็ยังดี ไม่ทันครับ โอ้โห ที่หก ที่ห้า <sighs> เซฟก่อนดีกว่าครับทุกคน เฮ้อ โอเคฮะ คลิปนี้จบไปก่อนดีกว่าครับ วันนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย